สวัสดีครับแซมนะครับจากร้าน CUTBOY ครับหายกันไปนานเลยเนาะงานมันเยอะมากอะพองานเยอะหัวมันก็ตื้อคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะครับคราวนี้เนี่ยพอมีเวลาเรามานั่งคิดดูว่าจริงๆแล้วมันก็มีอยู่ topic หนึ่งนะที่เป็นสิ่งที่คนใช้มีดเนี่ยต้องเจอทุกวันแต่เราก็ลืมนึกถึงหรือว่าลืมเน้นกับไอ้ส่วนนี้ไปนะครับก็คือวิธีการเก็บมีดครับเจ้าวิธีการเก็บมีดเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราใส่ใจมันไม่ต้องมากมายอะไรอ่ะแต่ว่าถ้าได้ลองใส่ใจหรือเน้นในวิธีการตรงนี้ดูแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเก็บมีดแบบแรกเลยนะครับก็น่าจะเป็นการเก็บมีดที่ง่ายที่สุดแล้วก็ทุกคนจะใช้กันมั้งก็คือการเก็บ ในกล่องมีดนะครับที่เราได้มาเวลาซื้อนั่นแหละ นะครับคือกล่องมีดเนี่ยเขาก็จะมี safety ของเขาอยู่แล้วนะการตัดกระดาษให้เข้าทรงกับมีดนะครับมีการห่อกันชื้นด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือล้างเช็ดแห้งลงน้ำมันนะครับแล้วก็มีซองกันชื้นเนี่ยซองกันชื้นอย่างเงี้ยนะครับใส่เข้าไปในกล่อง2ซอง เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บได้ยาวๆแล้วนะครับอันนี้ก็คือการเก็บมีดในกล่องมีดนะครับ การเก็บมีดแบบที่2นะครับก็คือการเก็บมีดโดยที่เสียบไว้กับบล็อกไม้อย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นที่นิยมมากเลยนะทางแถบยุโรปเพราะว่ามันประหยัดพื้นที่เนาะแล้วทางยุโรปเขาใช้มีดเป็นเซตใช่ไหมครับการที่จะทำบล็อกไม้แล้วก็เจาะเป็นรูให้เสียบมีดเนี่ยมันก็ดูเหมาะสมในเรื่องของการประหยัดพื้นที่แล้วก็ความสวยงามนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราควรจะระวังก็คือเวลาเราเก็บมีดในบล็อกไม้อย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่าข้างในบล็อกไม้ในรูที่มันเจาะไว้เนี่ยมันมีเชื้อราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ตัดปัญหาตรงนี้ได้ก็คือก่อนที่เราจะเอามีดเสียบกลับเข้าไปในบล็อกไม้เนี่ยนะครับเราจะต้องเช็ดมีดให้แห้งก่อนเนาะถึงจะเสียบกลับเข้าไปนะครับ โอเค ต่อไปนะครับมันก็จะเป็นการเก็บมีดอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเป็นแถบแม่เหล็กปะอยู่บนกำแพงเนาะอันนี้ข้อดีของมันก็คือมันจะประหยัดพื้นที่โต๊ะทำครัวนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่ง ห้องอาหารหรือว่าห้องครัวด้วยนะแต่อันเนี้ยสิ่งที่ควรระวังคือเราควรเก็บให้สูงห่างจากมือเด็กนะครับหรือว่าเก็บให้สูงกว่าที่เวลาเราเดินแล้วบางทีเราก็พลาดเนอะไหลไปโดนมือไปโดนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ต่อไปนะครับอีกวิธีหนึ่งเนาะที่ส่วนใหญ่เราจะเห็นตามร้านอาหารญี่ปุ่นต่างๆ อย่างเช่นพวกร้านโอมากาเสะข้างหลังเชฟก็จะมีแท่นทรงสามเหลี่ยมขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วมีมีดวาง นั่นก็คือแท่นวางมีดที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น แท่นอันนี้มันก็สวยละมันดูสูงมันดู grand เนาะแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือมันก็อันตรายถ้าเกิดที่บ้านมีเด็กเยอะๆนะครับหรือว่าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังก็อาจจะโดนบาดได้ใช่ไหมครับการเก็บมีดบนแท่นวางมีดเนี่ยบางทีก็ใส่ปลอกได้ก็ดีนะหรือบางท่านอยากโชว์เวลาแขกมาบ้านเยอะๆอยากโชว์มีดก็ ระวังกันหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นการเก็บมีดที่ง่ายที่สุดเลยเก็บใส่ปลอกนะครับเก็บมีดใส่ปลอกอย่างนี้ล้างเช็ดแห้งลงน้ำมันใส่ปลอกปุ๊บจะเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้จะเก็บไว้ในเก๊ะก็ได้นะครับอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างปลอดภัยละแต่ว่าอาจจะต้องสั่งทำปลอกเพิ่ม นะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่เชฟส่วนใหญ่ชอบทำกันก็คือการเก็บมีดอยู่ในกระเป๋ามีดนะครับเป็นวิธีที่สะดวกละเพราะว่าเราต้องขนย้ายมีดทุกวันใช่ไหมครับไปทำงานกลับจากที่ทำงานนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเก็บไว้ในนั้นตลอดเวลาใช่ไหมครับแต่ในกระเป๋าเนี่ยสิ่งที่เจอมากที่สุดเลยก็คือมันชอบมีเชื้อราครับเพราะว่ามีดเนี่ยมันไม่แห้งแล้วเราเก็บไว้ในกระเป๋าพอเก็บปุ๊บรูดซิปปิดเนี่ยมันอับถูกไหมครับเชื้อราก็เกิดขึ้นได้สนิมก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเก็บมีดในกระเป๋าเนี่ยสะดวกสบายก็จริงแต่สิ่งที่อยากจะขอกันเลยก็คือจะต้องเช็ดมีดให้แห้งก่อนเก็บนะครับแค่นี้เองโอเคต่อไป ในกรณีที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ใบมีดเปล่าๆเนี่ยบางท่านชอบไป โกดังของมือสองญี่ปุ่นใช่ไหมครับได้มาแต่มีดอยากจะทำปลอกแต่โอ้ตายแล้วซื้อมีดมา300บาท200บาทอยากจะทำปลอกปลอกแพงกว่าค่ามีดทำยังไง ห่อหนังสือพิมพ์นะครับมันก็มีวิธีของมันเนาะก็แล้วแต่ทุกท่านจะพับเนาะทางร้านก็มีวิธีพับของทางร้านแต่อันเนี้ยมันใช้ได้แค่ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดู หนังสือพิมพ์กางมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่าประหยัดใช้ครึ่งเดียวนะเราต้องการความหนาพับเลยตามรอยของเขานะครับ ห่ออย่างนี้ พับเข้ามาอย่างนี้นะครับ เหลือตรงนี้ปะสกอตเทป นะครับปะเทปกาวอะครับเท่านี้แหละก็จะได้เป็นปลอกหนังสือพิมพ์หมั่นเปลี่ยนนะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุแน่ๆเลยนะครับไม่แนะนำนะปลอกหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ถาวรนะครับมันอันตรายนะครับทำปลอกดีกว่าเก็บใส่กล่องดีกว่านะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการเก็บมีดในรูปแบบต่างๆเนอะสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวผมทำที่บ้านนะครับ ที่บ้านผมมีเป็น แถบแม่เหล็ก ผมก็ติดไว้สูงหน่อยกันจากมือลูกๆผมนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือล้างเช็ดแห้ง จะลงน้ำมันก็ได้ แนะนำลงน้ำมันแต่ถ้าไม่มีน้ำมันก็ล้างเช็ดแห้งก่อนเก็บนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างหวังว่าจะได้ทริคเล็กๆน้อยๆในการเก็บรักษามีดเนาะก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราจะได้เจอกันใหม่เนาะแล้วเดี๋ยวจะรีบทำคลิปออกมาเยอะๆ หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ วันนี้ไปแล้วล่ะ สวัสดีครับ